สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะตุ๊กอยู่ที่งานเชิญยิ้มเชิญอร่อยนะคะ ที่เซ็นทรัลเวสต์เกตชั้นหนึ่งนะ วันนี้มีร้านแนะนำนะ ร้านนี้เลย ราชรัตน์ขนมบ้าบิ่นมะพร้าวน้ำหอม เป็นร้านที่คนรุม นี่มาดูกันร้านนี้หอมมาก นี่นี่ขออนุญาตคุยเลย สวัสดีค่ะอ่าของที่ร้านนี่เป็นขนมบ้าบิ่นมีสารพัดไส้เลย
ใช่ครับ วันนี้มีทั้ง มาทั้งหมด สิบเอ็ด ไส้ครับ
สิบเอ็ดไส้อ่ะมีอะไรบ้าง
ครับ มีถั่วแดง แอลมอนด์ มันหวานญี่ปุ่น ลูกชิด แปะก๊วย
อ๋อ
ข้าวโพด
ค่ะ
แล้วก็เผือก ทั้งหมด สิบเอ็ด ไส้ครับ
สิบเอ็ดไส้นะแต่ที่เห็นตอนเนี้ย
ครับแต่ตอนตอนนี้เหลือไม่เหลือไม่เท่าไรแล้วครับ
คือเหลือเหลือไม่กี่อย่างแล้ว เพราะว่าเรามาถ่ายมันมันค่ำแล้วทุ่มหนึ่งแล้ว
ครับ
มันหมดแล้ว
ใกล้จะหมดแล้วครับ
นี่อย่างอย่างที่เหลือตอนนี้คือเป็นไส้มะพร้าว
ใช่ครับไส้มะพร้าวล้วนดั้งเดิมครับ
อันนี้คือดั้งเดิมเหรอคะ แล้วก็เหลืออะไรอีก
เป็น เหลือข้าวโพดเหลือมันม่วงนิดหน่อย
ค่ะ
แล้วก็แอลมอนด์นิดหน่อยครับ
อ่า
นอกนั้นก็จะ
นี่นี่เห็นเห็นความพิเศษของที่ร้านเนี้ยก็คือว่าให้ไส้อะให้มะพร้าวน้ำหอมคือแบบว่าเยอะมากนะ
ครับ หวานน้อยครับ
ชิ้นใหญ่
ครับ เน้นหวานน้อยด้วยครับ
ของเน้นหวานน้อยเลยใช่ไหมคะ
ใช่
อย่างปกติจะออกตามงานอีเวนต์
ใช่ครับ ตามห้างทั่วไปครับ
ค่ะ
งานอิเวนต์
แล้วหน้าร้านจริงๆอ่ะ
แล้วก็ มีร้าน ร้านประจำอยู่ที่โลตัสพลัสมอลล์บางใหญ่ครับ
อ๋อก็คือว่าถ้าใครจะตามไปทานนะก็คือไปที่พลัสมอลล์บางใหญ่
ครับ ใช่ครับ แล้วก็จะเปิดอีก หนึ่ง สาขาเร็ว ๆ นี้ก็ที่โลตัสบางกรวยไทรน้อยครับ
แล้วก็อีกไม่นานก็คือโลตัสบางกรวยไทรน้อยนะคะ
ใช่ครับ
อย่างถ้าบอกว่าถือว่าเป็น signature ของที่นี่คือจะเป็นไส้อะไร
มะพร้าวล้วนดั้งเดิมครับ
มะพร้าวล้วนดั้งเดิม อย่างไส้อื่น
มะพร้าวเยอะมะพร้าวเยอะ แป้งน้อย หวานน้อยครับ
นี่หอมมากนะ
ใช่ครับ ก็เลยตั้งชื่อว่าขนมบ้าบิ่นสมัยใหม่ครับ
อ๋อ
ครับ
อย่างอย่างของที่เนี่ยมันจะเป็นแบบไหนกรอบนอกนุ่มในไหมคะ
ใช่ครับ กรอบนอกนุ่มใน แช่ตู้เย็นเอาออกมาตอนเช้าก็ยังไม่แข็งนะครับ เย็นแล้วก็ไม่แข็ง ถ้าเอาแช่ตู้เย็นไว้อยู่ได้ สาม วันครับ เราไม่มีสารกันบูดใด
ค่ะ
ๆ ทั้งสิ้น เอามาอบหม้ออบลมร้อน จะอร่อยเหมือนทำใหม่ตอนนี้เลยครับ
ค่ะ แล้วถ้าบอกว่าอ่าใครใครใช้วิธีจี่ก็ทานได้ไหม
ได้ครับ
ได้เลยใช่ไหม
ได้ครับทำ
มันก็จะกรอบนอกเหมือนเดิม
ใช่ครับใช่ครับ
โอ
จี่กระทะก็อร่อย
้
ทำร้อน ๆ ออกมาสุกใหม่ ๆ กินอร่อยเหมือนทำสุกใหม่ ๆ เลยครับ
ค่ะ อันนี้คือชิ้นละเท่าไหร่นะคะ
ยี่สิบห้า บาทครับ
ยี่สิบห้าบาท
ใช่ครับ
ชิ้นใหญ่มาก
ใช่ครับ กล่องหนึ่งเขาใส่ประมาณ สี่ ชิ้น กล่องหนึ่งเกือบกิโลนะครับ
โอ
เยอะมากครับ
้ อย่างที่เห็นนะมันจะมีเหมือนอะไรนะ เป็นซอส
ซอสมะพร้าวครับ
มะพร้าว
ซอสมะพร้าวลาวาครับ ทำจากน้ำมะพร้าวน้ำหอม แล้วก็เนื้อมะพร้าววุ้นที่อ่อนมาก ๆ เอามาปั่นรวมผสมกัน แล้วเคี่ยวให้เป็น ส เนื้อซอสครับ หอมและอร่อยมาก
ค่ะ
และก็เน้นหวานน้อยเหมือนเดิมครับ
อ๋อ อันอันนี้คือต้องต้องมาลอง คือมันไม่ไม่เหมือนใครเลยเนาะ
ใช่ครับ
ทำไมถึงคิดแบบว่าทำเป็นซอสมะพร้าว
คือเรา เราอยากกิน แต่เราไม่อยากกินเป็นแบบกะทิ เราอยากกินเป็นแบบเนื้อซอสแบบอยู่ในหน้าเค้ก
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยทำขึ้นมาเป็นแบบต้นฉบับของเราครับ
นี่
อร่อย
มันก็เลย โอ้โฮ มันเป็นเหมือน เป็นจุดต่างไปด้วยเลย
ใช่ ใช่ครับ
นี่ อันนี้ตุ๊กสั่งเป็นแบบดั้งเดิมมะพร้าวน้ำหอมล้วน แล้วอย่างของที่เนี่ยให้มะพร้าวแน่นมากเลยนะ
ใช่ครับ
คือคุ้มมาก
มะพร้าวเยอะครับ เน้นมะพร้าวเยอะ เพราะว่าเราชอบกินแบบนี้ เราก็อยากขายให้ลูกค้าแบบนี้
ค่ะ
ลูกค้าจะได้กิน แล้วลูกค้าก็จะกลับมาซื้อเราใหม่
อา
นะ เราจะได้อยู่ได้ไปเรื่อย ๆ นาน ๆ ครับ
อย่างที่ขายเนี่ย คือเริ่ม เริ่มแรกนี่คือทำ ทำกี่ไส้
เริ่มแรกครับมี สามสี่ ไส้เองครับ แล้วลูกค้า
ค่ะ
ลูกค้าเป็นคนแนะนำครับว่าให้ทำไส้นี้ ไส้นี้ ไส้นี้ เราก็เลย ก็เลยทุกวันนี้เป็น สิบเอ็ด ไส้ครับ
โอ้
หน้าร้านจริง
เยอะมากนะ
ๆ ผมหน้าร้านจริง ๆ ผมมีไส้ทุเรียน มีฝอยทอง มีช็อกโกแลต มีลูกเกดด้วยนะครับที่หน้าร้านที่โลตัสพลัสมอลล์
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คือตอนเนี้ยถ้าบอกจะดูทุกไส้ คือต้องดูในรูปเอาอย่างเดียวถึงจะดูได้
ใช่ ใช่ครับ
มันจะมีหมด
ใช่ครับ
เพราะว่าที่นี่คือมันไม่ครบแล้ว ตอนเนี้ยคือทุ่มหนึ่งแล้ว มันไม่ครบแล้ว
ใช่ใช่ครับ
อย่าง อย่างกระทะหนึ่งอะใช้เวลานานแค่ไหนคะถึง
ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีได้ครับ
ค่ะ ถึง สามสิบ นาที
ใช่
คือด้วยความหนา
ใช่ครับ ความหนา ถ้าเคยทำแบบบาง ๆ แล้วพอ พอเย็นไปข้างในมันจะออกแข็งไม่ฉ่ำ
ค่ะ
ครับ อันนี้พอแบบสึกปุ๊บ ตัดปุ๊บ เนื้อในจะเป็นแบบเยลลี่เลยครับ
อื
เยลลี่หนึบ ๆเลยครับ
ม ค่ะ อันนี้คือมันอยู่ที่สูตรแป้งที่ว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ?
ใช่ครับ ใช่ครับ แป้งของเรานี้จะเป็นแป้งข้าวเหนียวขาว และแป้งข้าวเหนียวดำ
ค่ะ
และผสมกับแป้งข้าวไรซ์เบอร์รี่ด้วยครับ
อื
ครับไม่มีส่วนผสมของสีอาหาร
ม
สีผสมอาหาร
ค่ะ
จะเป็นสีแป้งข้าวเหนียวไรซ์เบอร์รี่ แล้วก็จะเป็นสีแป้งข้าวเหนียวดำใส่ผสมรวมกัน โดยปริมาณที่ถูกต้องก็จะกลายเป็นออกสีออกม่วง ๆ ครับ
โอ้ นี่คือใช้แค่แป้งข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำ
ใช่ครับ
แล้วก็แป้งไรซ์เบอร์รี่เหรอ
ใช่ ใช่ครับ
แล้ว แล้วอย่างแป้งอื่นนี่ก็ไม่ ไม่ต้องใช้เลยเหรอคะ?
ม ไม่ ไม่ต้องใช้ครับ
โอ้
ไม่ต้องใช้ครับเป็นเป็น
อุ๊ยนี่ต้องมาชิมเลยนะเนี่ย
เป็นสูตรโบราณแบบประยุกต์ครับ อันนี้ก็ความหอมจะเป็นหอมของน้ำมะพร้าวน้ำหอมเลยนะครับ ไม่มีส่วนผสมของน้ำเปล่านะครับ
ค่ะ
ส่วนผสมทุกอย่างเป็นน้ำมะพร้าวน้ำหอมอยู่ในตัวขนมเลย
นี่ อันนี้คือเป็น เป็นเจ้าของร้านใช่ไหม?
ได้ครับ
อันนี้คือจะเป็นกระทะที่เห็นเนี่ย คือสุดท้ายแล้ว เตาสุดท้ายแล้วคือมันหมดแล้ว
สุดท้ายแล้วครับใช่ครับ ตอนนี้ขึ้นหมดแล้วก็เหลือ
ยัง
เหลือไม่เยอะแล้วครับ
อา เดี๋ยว เดี๋ยว นี่มา เดี๋ยวเราไปเอามาชิมเลยแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้มันน่าจะเย็นแล้ว ถ้าบอกว่ามันทานตอนที่แบบว่ามันต้องให้มันเซตตัวหน่อย
อุ่น
ๆด้วยใช่ไหม?
ใช่อุ่น ๆ ทานร้อนเกิน ร้อนเกินมันยังไม่เซตตัว มันก็จะแบบว่าร้อนด้วย ก็ไม่
ไม่ได้ทาน
ไม่รู้สึกความอร่อยอะ มันยังร้อนอยู่ใช่
ทานไม่ไหวด้วย <laughs> อ่ะเดี๋ยวตุ๊กไปเอาไอ้ที่ตุ๊กสั่งไว้นะว่าน่าจะได้แล้วนะคะอ่ะป่าเดี๋ยวไปเอาเลย ไว้ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะป่าป่าเดี๋ยวไปเอา ขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน อันนี้ตุ๊กสั่งไว้นะคะเขาบอกว่าต้องรอให้มันหายร้อนให้มันอุ่นๆพอ คนเยอะมาก นี่ของตุ๊กได้แล้ว อันนี้ ที่ร้านเขาบอกว่าให้รอให้มันเซ็ตตัวนะ แล้วก็ให้มันหายร้อนไม่งั้นทานไม่ไหวนะ เขาจะให้เป็นซอสมะพร้าว นี่แบบนี้มาด้วย นี่ก็คือชิ้นละยี่สิบห้าบาท สั่งมาแบบดั้งเดิมมะพร้าว น้ำหอมอย่างเดียวเลยสองชิ้นมา เดี๋ยวมาชิมกันว่าตอนนี้น่าจะทานได้แล้วหายร้อนแล้ว อ่ะชิม เขาจะเป็นแบบกรอบนอกนุ่มในนะเขาบอก นี่ชิม อ่ะใส่ซอสมะพร้าวนะ อืม อร่อยค่ะ อืม ขอบคุณค่ะ ของเขาจะไม่หวานมาก อร่อย คิวดูคิว จะมีคิวตลอดนะ ตอนนี้เรามาถ่ายคือทุ่มหนึ่งนะคะอยากทานให้ครบๆแบบ มาได้ตอนเย็นน่ะอย่าอย่าข้ามแบบตุ๊กมานะ เพราะว่าขายหมดเร็วมากเลย ตอนนี้คือไม่เหลือไส้อะไรแล้ว เหลืออยู่ ดั้งเดิม มันญี่ปุ่น มันม่วง เนี่ยเหลืออยู่เท่านี้แล้ว เพราะว่าคนซื้อเยอะมากนะนี่ มันเป็นขนมแบบ ขนมหวานไทยๆแล้วมันหอมมากเลยนะคะ นี่มาจิ้มซอสเลยฉ่ำๆโหซอสเขาอร่อยมากนะ เป็นซอสมะพร้าวมันไม่ใช่กะทินะคะ อืม อร่อย อืม
ครับ
อืมอร่อยมาก มาทานกันได้เลยนะ ตอนนี้ก็คือว่าเขาจะออกงานอีเวนต์อยู่ที่ งานเชิญยิ้มเชิญอร่อยนะคะเซ็นทรัลเวสเกตชั้นหนึ่ง อยู่ตรงโซนที่อยู่ด้านหลังอ่ะ มากันได้เลยคนเยอะมากเลย มีงานตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ถึงวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนมาทานกันเยอะๆ อร่อยมาก แนะนำเลย